ถ้าขัดขวางเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าอย่างอาจารย์บอกว่า
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่านะร่างพระราชบัญญัติกู้เงินสองล้านล้านบาทนี่นะครับผ่านความเห็นชอบของทั้งสองสภาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเตรียมให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยนำขึ้นกราบบังคมทูลนะฮะเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยก่อนหน้านั้นนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณมีความสงสัยนะครับ
อืม
คุณก็ชอบที่จะเข้าชื่อแล้วก็เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเหมือนอย่างที่พรรคเพื่อไทยเคยทำสมัยที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นรัฐบาล
อืม
แต่นี่ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นเลย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขายังนั่งพิจารณากันอยู่ในขั้นกรรมาธิการเลย
อืม
แล้วกรรมาธิการเนี่ยจะแก้เป็นยังไงจะแปรยติเป็นยังไงไม่มีโอกาสรู้แล้วแปรยติไปแล้วแก้ไขไปแล้วเนี่ยเข้าเข้าวาระสองเนี่ยมันจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ยังไม่มีใครรู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันผ่านวาระสามไปแล้วเนี่ยไปถึงวุฒิสภาวุฒิสภาจะแก้หรือไม่แก้ยังไม่มีใครรู้
ค่ะ
ตกลงให้ไม่มีใครรู้เลยอาจารย์คณินถึงได้บอกว่าเอ๊ะคุณรู้ก่อนเกิดได้ยังไง
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ และข้อสำคัญที่สุดคืออาจารย์ก็นี่เป็นการเสียมารยาทอย่างมาก
อ๋อ
เพราะอาจารย์คือว่าคุณไม่มีหน้าที่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หน้าที่ที่จะพิจารณาว่าร่างพระราชบัญญัติหรือร่างกฎหมายเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ
ค่ะ
มีคนเดียวครับมีองค์กรเดียวก็คือศาลรัฐธรรมนูญคนอื่นไม่เกี่ยวนะครับ
ค่ะ อืม
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับใดฉบับหนึ่งเนี่ยขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับมันก็มีกรณีเดียวอีกเช่นเดียวกันก็คือกรณีที่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนั้นผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้
ทั้งหมดนี้ก็เลยสรุปกันว่าจะเข้าใจนะฮะอาจารย์คณินถึงได้บอกว่าเอ๊ะคุณทำอย่างนี้แล้วทำให้ประชาชนเกิดความสับสน
ค่ะ สับสนมากนะคะ
อาจารย์คณินบอกว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่ไม่เป็นธรรมต่อรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะคุณเป็นฝ่ายการเมืองคุณอาจจะเล่นเกมไป
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่เป็นธรรมสำหรับประเทศชาติและประชาชนครับ
อืม
มันจะทำให้ถ้าประชาชนเขาเชื่อไปตามคุณหมดเนี่ยนะครับตกลงประเทศนี้ก็คงไม่ต้องได้อะไร
ค่ะ อืม
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะน้ำท่วมมาปีหน้าปีโน้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะท่วมมาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะค่ะ
แล้วไอ้โครงการไอ้รถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงนะครับในขณะที่หลายประเทศเขาพัฒนากันไป
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วเนี่ยนะครับจนป่านนี้ยังยังย่ำปึกอยู่กับที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ก็มีอย่างนี้ตลอดไงคะอาจารย์
นะฮะ ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดนะทำยังไงฮะเพราะฉะนั้นต้องต้องขอร้องเถอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอความเป็นธรรมให้กับประชาชนผมอาจารย์คณินไม่ได้มาขอร้องให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลนะครับเพราะรัฐบาลเขามีหน้าที่ที่จะต้องตอบคำถามที่จะต้องทำอยู่แล้วแต่ขอความเป็นธรรมให้กับประเทศชาติและก็ประชาชนเถอะอย่าเล่นเกมกันมากมายขนาดนี้เหลือเกินถามว่ามันจะได้ประโยชน์อะไร
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะความเสียหายเนี่ยมันจะเริ่มมากขึ้นหรือเปล่าแบบเกมการเมืองมันหนักขึ้น
ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับมันเสียหายแน่นอนนะครับ
ค่ะ เพราะว่า โครงการบริหารจัดการน้ำ
เพราะอย่างน้อยที่สุดคุณเมรดาก็พูดไปแล้วว่าประชาชนเนี่ยเกิดความสับสน
ค่ะ สับสนแน่ค่ะ
แล้วหลายคนก็เชื่อไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ เชื่อไปแล้วเพราะไม่มีความรู้ไม่ได้เรียนกฎหมายไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหมครับ และถ้ามันผิดทั้งหมดนะ
ค่ะ
อาจารย์จะพูดอยู่คำเดียวว่าไปโต้กับอาจารย์คณินที่ไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ว่าหน้าที่ในการวินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติเนี่ยขัดหรือไม่ขัดนี่นะครับมันเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อำนาจของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย
อื
คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยมีหน้าที่ไปศึกษาบรรดากฎหมายที่มันใช้บังคับอยู่ที่มันคร่ำครึโบราณล้าหลัง
ค่ะ
เป็นเผด็จการนะครับ
มีหน้าที่ศึกษา
แล้วริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากมายคุณต้องไปศึกษาแล้วก็เสนอมาแก้ไข
ค่ะ
ไม่ใช่ไป วิกเอาไอ้ร่างพระราชบัญญัติที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับของกรรมาธิการเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
มาตีแผ่มาชี้ให้เห็นว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วสร้างความเสียหายอะไรต่างๆยกใหญ่นะครับมันจะเลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วนะครับ
อืม แปลว่าคปกทำผิดหน้าที่
เพราะฉะนั้นโดยสรุปอาจารย์คณินขอว่าทั้ง
ค่ะ
พรกนะครับ
ค่ะ
สามจุดห้า แสนล้านบาทนะครับตามโครงการบริหารแผนจัดการน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ บริหารจัดการน้ำค่ะ
ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
อ่ะ
นะครับ
อันนี้อาจารย์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยแน่นอนค่ะ
ไม่ขัดรัฐธรรมนูญแน่นอน นะครับ ส่วนเรื่องพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินสองล้านล้านบาทนะครับเพื่อการพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐานคมนาคมนะฮะชนิดก้าวกระโดดนะครับก็ไม่ขัดรัฐธรรมนูญอีกกัน
สองล้านล้านบาท ค่ะ ค่ะ อืมชัดเจนเลยนะคำตอบ
ณวันนี้นะฮะ
อ่าค่ะ
ณวันนี้นะครับ
ณวันนี้ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครจะไปเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ก็อาจารย์คณินบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้ออกทั้งพระราชกำหนดและออกทั้งพระราชบัญญัติมีหลักการเดียวกันก็คือให้อำนาจกระทรวงการคลังไปกู้เงินมาเอามาใช้อะไรครับมาใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินก็โครงการไทยเข้มแข็งนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยนะครับไม่ไม่ไม่อยากจะพูดนะครับให้มันให้มันกระทบกระเทือนกันเปล่านะฮะมันก็มีเรื่องทุจริตมีเรื่องคดโกงอะไรต่างๆจนป่านนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วคุณมามาเล่นงานรัฐบาลในขณะนี้นะครับทั้งๆที่สิ่งนั้นทำมาแล้วโดยตลอดนะครับ
อืม อืมใช่แต่ว่าอาจารย์อาจารย์พูดเมื่อกี้เองก่อนหน้านี้อาจารย์บอกว่าตอนนั้นพรรคเพื่อไทยมีการลงชื่อเข้าชื่อในช่วงจังหวะเวลาที่ถูกต้องถูกไหมคะ
เขาก็ทำหน้าที่ของเขา
ใช่แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เริ่มเลยเริ่มแล้ว
นะ ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ
ค้านแล้วค้านแล้วมันคนละคนละ process นะ
แสดงว่าอย่างน้อยขอขอวิเคราะห์กันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเขารู้ว่า ในที่สุดถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านไปได้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
พรรคเพื่อไทยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้ผลงาน
อืม
อย่างมากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วเขารู้ว่าถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยนะครับจะไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะวินิจฉัยว่ามันไม่ขัด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยมีคำวินิจฉัยไว้แล้ว
ค่ะ
ลักษณะเดียวกันแล้วหลักการเหมือนกันทุกอย่างต่างกันเพียงตัวเงิน
ค่ะ ต่างกันเพียงตัวเงิน
ใช่ไหมมันไม่มีเหตุผลที่บอกว่าเอ้ยคราวนี้คุณมากเงินมากกว่าเพราะฉะนั้นคุณขัดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อ่า
ไม่ไม่ได้
แปลว่า
เขารู้อย่างนั้นแล้วใช่ไหมครับเขาอาจจะหาวิธีเตะตัดขาซะตั้งแต่ตอนนี้แต่วิธีการเตะตัดตัดเตะตัดขาแบบนี้นะครับถ้าเป็นภาษามวยเขาเรียกว่าชกใต้เข็มขัด
ผลลัพธ์ ค่ะ อ่า อืม
เอาคนที่ไม่มีหน้าที่เนี่ยนะครับ
ผิดกติกานี่คะอาจารย์
ผิดกติกาแน่นอนชกใต้เข็มขัดแน่นอนแล้วเสร็จแล้วรับลูกกันเป็นปลูกเป็นขาปปชก็เหมือนกันรับลูกเลยนะครับยังไม่ทันอะไรเลยถามว่าปปชมีหน้าที่อะไรปปชมีหน้าที่ทำการไต่ตรวจสอบนะครับเมื่อมีการดำเนินโครงการไปแล้วดูว่ามันมีการทุจริตหรือไม่แต่นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยปปชตั้งท่าจะรับแล้ว
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
นี่คือเกมฮะเกมเตะตัดขาถ้าเป็นภาษามวยเขาเรียกว่า
อืม
ชกใต้เข็มขัด
อื มค่ะอาจารย์
เห็นไหมฮะ ต้องขอพี่น้องประชาชนต้องกรุณาเข้าใจนะครับว่ามันเป็นเกมการเมืองซึ่งเขาไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองไม่คำนึงถึงจริยธรรม
ใช่ ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเคยทำกันมาแล้วท่านแล้ว
อืม
คนที่เป็นฝ่ายค้านบางคนที่ไปเป็นองค์กรอะไรต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เคยเป็นรัฐมนตรีเคยเป็นสสเขารู้กันทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ ในองค์กรอ่า ค่ะ
นะฮะแล้วโดยเฉพาะยิ่งที่บอกว่าขัดมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนี่ยนะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนี่ยนะครับนะฮะวินัยการเงินการคลังความจริงมันไม่ได้เกี่ยววินัยการเงินการคลัง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่บอกว่าถ้าจะต้องการเอาเงินของแผ่นดินเนี่ยไปใช้เนี่ยนะครับก็ต้องทำเป็นร่างพระราชบัญญัติ
ค่ะ อืม
นะต้องใช้ตามกฎหมายซึ่งมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกปีก็ต้องเสนอไปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือไอ้มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าของรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เพิ่งมีในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ค่ะ ค่ะ
มันมีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองนั่นอ่ะ
อืม
เอ่อเอ่อเมลดายังไม่ได้เกิด
อาจารย์ยังไม่ได้เกิดอาจารย์หนูยังเด็กน้อยยังไม่ได้เกิดค่ะอาจารย์อายุเมื่อกี้กำลังนึกตามว่าเอ๊ะตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ยังไม่ได้เกิด สองสี่เก้าสองครับข้อความเหมือนกันเด๊ะเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเกิดจะมาขัดอะไรกันตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะตอนนี้อ่า
มาขัดอะไรกันตอนนี้แหละครับ
ค่ะ
เขาทำกันมาแล้วก็โครงการชนิดนี้นะครับ
ค่ะ
ย้อนหลังไปก่อนหน้ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะครับมันก็ทำโครงการกันมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งเป็นรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ครั้งแรกนะครับโครงการมิยาซาวะ
อืม ค่ะ
เคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยินค่ะเคยได้ยินค่ะมิยาซาวะ
ก็ ลักษณะเดียวกันนะครับออกเป็นพระราชกำหนดแล้วก็กู้เงินมาแล้วก็มาใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากจะพูดเลยครับใช้จ่ายอีลุ่ยฉุยแฉกแล้วก็ทำกันเละเทะกันไปหมดนะครับจนกระทั่งไม่เห็นผลงานเลย
ค่ะ อืม
เป็นรูปธรรมเลยนะทำกันมาตลอดนะครับ
ค่ะ
แต่พอถึงเวลาที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะทำมันจะเป็นจะตายกันให้ได้ ไม่เข้าใจฮะ
อาจารย์แต่ แต่ว่าช่วงนี้
แล้วที่สำคัญที่สุดคือคือเอากันหมด
ค่ะ ค่ะ
ทั้งคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายคุณก็ไม่ได้มีหน้าที่คณะกรรมการปปชเนี่ยเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณก็จ้องจะจับผิดเขาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองอีก
ค่ะ
อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
น่าสงสารประเทศไทยนะครับนี่แหละประเทศไทยฮะ
นี่แหละประเทศไทยรายการแล้วเลยค่ะอาจารย์
เป็นอย่างนี้แหละครับ
อาจารย์คะสรุปว่าที่อาจารย์พูดไม่ว่าจะเป็นปปชคปกที่ออกมาหน่วยงานต่างๆเนี่ยทำผิดหน้าที่หมดเลยสิฮะ
ทำผิดหน้าที่หมดเลยฮะยืนยันฮะหรือถ้าใครยังมาเถียงกันนะครับตั้งโต๊ะเวทีเวช่องไหนก็ได้ครับ
ค่ะ ยืนยัน นี่เป็นเป็นอาจารย์คณินบอกแล้วใช่ไหมขอท้าเลยมาเถียงแล้วขัดมาตราไหนยังไง
ขอท้าเลย ท้าเลยครับ ครับ
โอ้โหอาจารย์คะสนุกมากค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวว่าขัดมาตราไหนมาตราไหนถ้าว่าคุณมีหน้าที่หรือเปล่า
ค่ะ มีหน้าที่หรือเปล่าหนูจดไว้แล้วค่ะอาจารย์มีหน้าที่หรือเปล่าคะคุณผู้ชมคะเราจะพักกันสักครู่นะคะอาจารย์คณินบอกแล้วคุณมีหน้าที่หรือเปล่าหรือว่าอยากจะมาเถียงอาจารย์คณินตรงนี้เลยก็มาได้นะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะเปิดสายแล้วคุณผู้ชมทางบ้านสามารถโทรเข้ามาได้พักสักครู่เดียวค่ะ ช่วงที่สามนะคะนี่แหละประเทศไทยค่ะเปิดสายแล้วนะคะหมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด นะคะ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ค่ะแล้วก็ เอส เอ็ม เอส ค่ะหมายเลข สี่ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง นะคะตอนนี้มีสายแรกมารอแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณสุรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะจากเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็ท่านอาจารย์สุอ่าอาจารย์คณินด้วยนะครับ
สวัสดี
ขอ
ค่ะ
ครับคุณสุรัตน์ครับ
อนุญาตครับ
ค่ะเชิญค่ะ
พูดได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
คือผมฝากรายการนี้ผ่านทั้งอาจารย์คณินด้วย ทั้งเอ่อ คุณ คุณสุภาพสตรีที่สวยงามคนนี้นะฮะ
เมลดาค่ะค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
เอ่อคือขอตำหนิทางรัฐบาลหน่อย
ค่ะ
เอ๊ะเหมือนกับ มีปากนี่ขอโทษนะครับเหมือนกับไอ้คำไทยโบราณอ่ะ มีปากแต่เหมือนกับไอ้ไอ้แต่ว่าไม่กล้าออกออกอากาศอ่ะที่สะโพกอ่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่พูดอะไรเลย แล้วมีไอ้สื่อของรัฐเนี่ยไอ้สถานีกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
คุณก็มาแถลงเชิญอาจารย์คณินไปก็ได้ถ้าคุณไม่มีคนน่ะ ผมเคยตำหนิรายการเอ่อผ่านไอ้ไอ้เรื่องตอนที่ไอ้ไอ้ไอ้สองเก้าหนึ่ง
อืม
ก็ถูกถูกเรียกว่าถูกถูกขู่ที่เดียวแย่เลยแล้วตำหนิทั้งท่านประธานสมศักดิ์ด้วยบอกไม่ไม่สมก็ชื่อชื่อตัวแกเองเลยชื่อสมศักดิ์นี่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บอกเป็นนักมวยนี่ชกไม่สมศักดิ์ศรีอ่ะ
ค่ะ
นั่นก็แย่เหมือนกันไปปล่อยไปเรียกเขาเรียกไปสอบสวนก็ไปนั่งให้เขาสอบสวนไต่สวนมันอะไร
ค่ะ
ตำแหน่งถึงประธานรัฐสภาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ได้รับพระราชทานมาด้วยรู้สึกว่ามันแย่ไปหมดคือไม่รู้กฎหมายหรือยังไงก็ไม่ทราบ
อืม ค่ะ
ผมว่าการหน้าอาจารย์คณินขอโทษนะครับอาจารย์ครับ ช่วยไปเป็นประธานสภาแล้วไปเล่นในพวกกะเลการาชอ่ะ
ค่ะ
ไอ้พวกที่ให้ฮิตเลอร์
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อะไรพวกนี้ไล่มันออกจากสภาบอกเฮ้ยสภานี่ไม่ใช่สภาเยอรมันอ่ะไม่ใช่นาซีนี่มันไทย
ค่ะ คุณสุรัตน์คะ คุณสุรัตน์คะ ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวมีอีกหนึ่งสายรออยู่นะคะเดี๋ยวโทร
ผ่าน
ขอบคุณ
เข้ามาใหม่
รายการนี้ผ่านไปถึงรัฐบาลเพื่อ
ครับคุณสุรัตน์ครับ ครับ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 
ค่ะเดี๋ยวบอกให้ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาอีกสายนะคะคุณไพฑูรย์คะ สวัสดีค่ะคุณไพฑูรย์คะ ฮัลโหลอาสายหลุดนะคะอาจารย์คะก็เป็นอีกหนึ่งความคิดนะบอกว่าอาจารย์น่าไปจะออกห้องช่องสิบเอ็ดบ้างนะคะอาจารย์ว่างไหมคะ
ก็มีคนเสนอให้ไปออกช่องสิบเอ็ดช่องเก้าบ่อยๆนะครับ
เออค่ะอาจารย์พอมีเวลาไหมคะน่าจะให้ความรู้คน
แต่ว่า กำยิงก็ขอเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ขอทางผู้หลักผู้ใหญ่ไปนานแล้วขอไปนานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาส
ค่ะ ค่ะ อืม
ไป ทำสักทีหนึ่ง
ได้ไปชี้แจงใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญ
อยากจะไปทำรายการประจำซึ่งมันให้ความรู้กับประชาชนนะฮะในเรื่องกฎหมายในเรื่องการเมืองในเรื่องรัฐธรรมนูญแต่ขอไปแล้วฮะแต่เขาบอกว่ารู้สึกว่ามันจะต้องมีการซื้อเวลาเช่าเวลาอะไรต่างๆอาจารย์จะจะเอาเงินไปที่ไหนไปซื้อเวลาเช่าเวลา
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้หนูรวยก่อนหนูรวยก่อนเดี๋ยวหนูถามอาจารย์อาจารย์อาจารย์คะถ้างั้นเดี๋ยวในช่วงรอสายหนูถามภาพรวมของอาจารย์หน่อยสิคะว่าความเชื่อมั่นนะคะของประเทศเราเนี่ยเวลาเนี่ยเกิดสองโครงการใหญ่ๆในช่วงเวลาใกล้เคียงกันโครงการบริหารจัดการน้ำหนึ่งอย่างอ่ะเงินกู้มาอีกหนึ่งอย่างและสองอย่างเนี่ยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอนนี้โดนค้านทั้งสองอย่างอาจารย์ว่าต่างชาติเนี่ยเขาจะขาดความเชื่อมั่นประเทศไทยเราไหม
นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่น่ากลัว
เนี่ยหนูจะถาม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยนะครับต้องยืนหยัดฮะ
อืมค่ะ
อย่างน้อยต้องเชื่อมันอย่างที่อาจารย์คณินเชื่อ
ค่ะ
ก็คือมันไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วที่จะรู้ไปดีไปกว่านั้นก็คือสิ่งที่อาจารย์คณินบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเกม
ค่ะ
เกมการเมืองโค่นล้มรัฐบาล
อาจารย์เกมการเมืองพักไว้ก่อนมีอีกหนึ่งสายแล้ว
ใช่ไหมครับ เกมการเมืองโค่นล้มรัฐบาล
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณอะไรคะ
ผมธนาผู้จำปาครับ
จากจังหวัดอะไรคะ
อายุกรุงเทพครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ผมจากกรุงเทพครับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ
กลับเรียนอาจารย์ครับผม
ครับ
ผมติดตามรายการของอาจารย์ทั้งสองช่องนะฮะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้ เมื่อกี้นี้ จากเสียงนั้นผมก็จะเห็นด้วยนะฮะเพราะว่าสสของพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกเข้าไปแต่ไม่เห็นจะ เข้มข้นในเรื่องการที่จะต่อสู้กับเขาเลย
อืม
เหมือนไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมาย
อ่าค่ะ
เขาเขาเรียนกฎหมายก็มาหรือเปล่าก็ไม่รู้มีอะไรก็ไม่เคยจะ ตอบโต้ให้ชัดเจนนะฮะผมอยากให้อาจารย์เนี่ย ได้มีโอกาสได้มาออก อากาศอย่างนี้บ่อยๆฮะ
ค่ะ
ชี้แจงให้ชัดเจน จะได้รู้ว่าคนไหน
อืม
ที่มีหน้าที่ที่รู้เป็นส่วนตัวแล้วก็มีหน้าที่ออกออกมาโต้ตอบรัฐบาลอย่างเนี้ย
ครับ
คือการดึงรั้งประเทศชาติให้ถอยหลังตลอดนะ
อืม
ผมเองก็ติดตามอยู่ตลอดแต่นี้ว่ามันยังไม่เห็นสสของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
มา กล้าพูดกล้าเสนอแบบนี้ฮะ
ครับ
ค่ะ
อยากให้เป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็สนับสนุนอยากให้อาจารย์ได้ออกช่องสิบเอ็ดแล้วก็ช่อง ที่เป็นของ กรมประชาสัมพันธ์หรือของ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 รัฐบาลบ้างครับ
ครับครับ
ค่ะ
และอสมท
ขอบพระคุณมากนะคะ
นะครับโอ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เคครับขอบคุณมากครับ
จะพยายามครับจะพยายามครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อาจารย์คณินคะ มี เอส เอ็ม เอส มาถึงอาจารย์คณินเยอะเหมือนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวอีกหนึ่งสายนะคะ คุณบุญยืนคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จากจังหวัดอะไรคะคุณบุญยืนคะ
อ๋อแดงแดงพัทยาครับ
อ่าเชิญค่ะ ปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ
อาจารย์บอกอาจารย์ผมติดตามรายการอาจารย์ทุกวันอยากให้อาจารย์ไปออกช่องเก้าจริงๆเลยผมติดตามทุกคืนเลยครับ
ครับ
ค่ะ
เออผมสนับสนุนด้วยอาจารย์กฎหมายถูกต้องเลยอยากจะให้อาจารย์เนี่ยพูดหลายๆรายการเลย
ค่ะ ค่ะ